มันเลื้อยหนีขึ้นมา เธอตัดเลย มันเลื้อยหนีขึ้นในแอร์ เออ มันหนี มันหนีเข้ามาข้างในบ้านมากขึ้นแล้ว ตัดได้เลย เธอไม่ต้องกลัว มันไม่ มันไม่อยู่ตรงปลายท่อแน่
เลื้อยสยอง ในทางช่องแอร์อ่ะเฮ้ย ช่วงหน้าฝนแบบนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านควรระวัง เกี่ยวกับรอบบ้าน งูตัวนี้พยายาม มุดเข้ามาในท่อน้ำทิ้งของแอร์เพื่อเข้าสู่บ้านเรือน เจ้าของบ้านกรีดด้วยความตกใจกับสิ่งที่มันพยายามจะเลื้อยเข้ามา ช่างเป็นภาพที่น่าขนลุกขนคิงลุกเง่าเลยทีเดียว อ่ะเฮ้ย <laughs> งูชนิดนี้ชื่อว่า งูก้นขบ งูก้นขบเป็นงูที่ไม่มีพิษชนิดหนึ่ง มันสามารถยาวได้ถึงหนึ่งเมตร พบในประเทศพม่า และตอนใต้ของประเทศจีน ลักษณะโดยทั่วไป จะสังเกตว่าตัวของมันนั้น จะมีลำตัวสีดำแกมม่วง มีลายสีขาวเป็นป่องๆ ไม่มีพิษแต่ก็ถูกเข้าใจว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษ เพราะมันมีพฤติกรรมที่ชอบชูคอขู่ศัตรู และแผ่หาง ซึ่งปลายหางของมันที่มีสีแดงส้ม ทำให้เข้าใจผิดว่ามันคือหัวอีกหัวหนึ่ง แต่บางครั้งเมื่อมันถูกคุกคาม หรือถูกจับมันมักจะแกล้งตาย เป็นงูที่หากินบนพื้นดิน รวมทั้ง อาศัยอยู่ในโพรงในพื้นดิน อาหารของพวกมันส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหนอน หรือว่าตัวแมลง ลูก งูตัวเล็กๆ เขียดตะปาด อึ่งอ่าง หรือสัตว์เล็กๆอื่นๆ งูก้นขบนั้นจะออกลูกเป็นตัวโดยแม่งูจะอุ้มท้อง ฟักไข่ในท้องจนคลอดออกมาโดยทั่วไปแล้วก็ จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสาม ตัวขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแม่งูนั้น งูก้นขบคือเจ้าของตำนานงูสองหัวในสมัยโบราณ คนมักเข้าใจว่างูชนิดนี้มีพิษ แล้วก็มีสองหัว หางของมันจะทำการชูขึ้นมาคล้ายกับหัวที่สอง และบางครั้งก็จะเข้าใจว่ามีเหล็กในอยู่ที่หางของมัน แล้วก็พิษจะถูกส่งมาที่เหล็กในที่หาง ทำให้คนที่พบเห็นนั้น ยากที่จะหยุดเจรจากับมัน แต่ส่งมอบความตายให้มันอย่างรวดเร็ว วงของงูก้นขบนั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า pipe Snake เป็นวงของงูไม่มีพิษวงหนึ่ง ใช้ชื่อวงว่า Carinophidae ซึ่งในวงนี้มีเพียงสกุลเดียวคือ Corydopsis มีรูปร่างกลมและลำตัวใหญ่ มีความยาวตั้งแต่ สามสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร หางสั้น และปรับปรุงให้ส่วนหางแลดูคล้ายส่วนหัว รวมทั้งมีพฤติกรรมใช้หางเพื่อป้องกันตัวจากผู้คุกคาม ตลอดจนมีพฤติกรรมเสแสร้งแกล้งตายเมื่อถูกคุกคาม เกล็ดบริเวณใต้หางสามารถขยายเป็นแผ่นแข็งใหญ่ เกล็ดด้านท้องจะใหญ่กว่าด้านหลังเล็กน้อย โดยทั่วไปอาศัยอยู่ในโพรงดินในพื้นดินที่ทั่วไปทั้งในป่าและพื้นที่ทำการเกษตรที่มีความร่วนซุยของดินและชุ่มชื้น หากินในเวลากลางคืนบนพื้นผิวดินกินทั้งสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นไส้เดือน และสัตว์มีกระดูกสันหลังได้แก่พวกปลาไหลและงูด้วยกัน เจ้างูก้นกบนี้ก็ยังคงรักษาตำนาน งูสองหัว หรือปากกัดก้นต่อย ทั้งที่เป็นงูไม่มีพิษ สำหรับวงการนักเลี้ยงแล้วงูชนิดนี้ได้รับความสนใจเนื่องจากลวดลายที่สวยงาม มีคนให้ความสำคัญในการเอามาเลี้ยงเพื่อโชว์ บางท่านก็จะเลี้ยงไว้ในตู้ปลาเพื่อโชว์ลวดลาย แต่หากท่านไม่ใช่ผู้ที่เชี่ยวชาญ ถ้าหากพบเจอโดยบังเอิญก็พยายามอย่าเข้าใกล้จะดีกว่านะครับ อ้าเฮ้ย <laughs>